น้องตุลครับ อันนี้รถอะไรเอ่ย
สร้างบ้าน
รถอะไรครับ อันนี้รถอะไร
รถปูนรถปูน
รถปูน โอ้โห หมุน นี่นี่อะไร หมุนปูนทำอะไรลูก เทปูนเหรอ
ที่ปูน
มีปูนด้วยอะไรดูดิ
มีปูน
อ๋อ มีปูนด้วย นี่
มีปูด้วย
ครับ ตุลจะไปเทปูนให้ใคร
แต่ ตรงบ้านนี่
จะไปเทปูนให้ใครครับ
ตรงข้างใน
จะไปเทปูนบ้านใครครับ
บ้านตุนนะ
อ๋อ นี่ตุลเราเก็บ ไหนไหนลอง ลองกดดูวิ่งได้ไหม วิ่งได้ไหมรถ ไหนลองใช้รีโมทสิ ไหนตุลลองใช้รีโมทสิลูก ไหนลองใช้รีโมทกดที่มันวิ่งได้ไหมอ่า ไหนลองสั่งอ่าได้ไหนเดินหน้าถอยหลัง อ่า ถอยหลังสิ
ทำเองได้
อ่า
สามารถทำไม่ได้
อะไรนะครับ
ได้
โอ้ ชอบไหมคันนี้ชอบไหม
ก็ชอบ
อืม
ต้องลองมาดูที่นู้น
นั่งกำลังใส่ปูนใช่ไหมใส่ปูนอยู่จะไปบดถนนอ๋อไหนไหนไหนบดถนนได้ด้วยไหนไหนไหนหมุนดิหมุนอะไรเมื่อกี้หมุนอะไรหมุนอะไรเมื่อกี้ตรงต้นหมุนอะไรตรงนั้นน่ะ
ดูค่ะ
ไหนหมุนนี้หมุนให้มันมันหมุนดิเมื่อกี้ตรงที่ตุนหมุนนะอ๋ออ๋อเป็นที่หมุนอืมไหนหมุนดิไหนหมุนหมุน
ดูสิเราสามารถทำได้
โอ้โหสามารถทำได้
แต่เราเข้าไปข้างในดูก่อนมีอะไรเข้าไปข้างในรถ
อืม อืม โอ้เข้าไปข้างในเหรอ
เข้าไปข้างในดูแป้ง
ทำอะไรอะทำอะไรอ่ะไหนลองทำดิเข้าข้างในละทำอะไร
ดูสิทาแป้งอยู่ทาแป้งรถ
ไหนถอยรถออกมาได้ป่ะ
ทารถออกมาได้แล้วเราสามารถเอาปูมาเทได้
อืม
เอาไงมาจอดตรงนี้แล้วก็เอาไหลออกมา
อืมโอ้นี่น้องตุลของเล่นใหม่ของน้องตุลนะครับ รถโม่ปูนนะครับ อันนี้ก็มีของเล่นอีกรถจักรยาน รถแทรกเตอร์ อันนี้ก็รถเก๋งรถจักรยานนะครับรถนะครับ นั่นคือของเล่นของน้องตุลอันนี้เป็นของเล่นชิ้นใหม่ล่าสุดนะครับ
เรามีปูเลย
อืมชอบชอบไหมเนี่ยชอบไหม
ชอบเราก็มีปูเลยปูที่เราเทไว้
อืม ปูนก็เทไว้ จะไปเทบ้านใครเนี่ยปูนเนี่ยลูก
ป้าตุน
อ๋อจะไปเทบ้านตุลไหนตุลลองหมุนสิหมุนได้นะหมุนกลมๆอ่ะมันจะหมุนทำอะไรได้บ้างลูกไหนลองหมุนอ๋อ
นี่ดูสิ
อืม
ดูสิวิ่งก็ทาแป้งตามมาได้
อืม
เราเอามาแป้งแป้งเทก่อนแป้งก็เทมา
อืมโอเทแป้งได้ด้วย โอ้อืมไม่ใช่รถโม่ปูนแล้วครับการรถโม่แป้งนะครับ อืม
บ้าน
จินตนาการของเด็กนะครับ โอ้รถโม่แป้ง ไม่ใช่รถโม่ปูนนะครับ รถโม่แป้ง
แป้ง